ซอยสั้นขึ้นตรงตัดส่วนของด้านข้างค่ะ พี่ศรีก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนนะคะ เก็บขอบเปิดหูค่ะ ผมคุณแม่ยาวแล้วค่ะ คุณแม่บอก เริ่มรกแล้วนะคะ พอเริ่มยาวค่ะ หัวก็ไม่ทุยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เราจะเปิดหูค่ะ ผมผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะชอบเปิดหูนะคะทุกคน ท่านบอกว่าโล่งดี ไม่รำคาญนะคะ ถ้าเราต้องการเอาจรออกสั้นนะคะ ก็วางหวีแนบๆศีรษะค่ะ ถ้าเราอยากได้ยาวนะคะ ก็เอนหวีนิดนึงค่ะ ตรงจรนะคะ บางท่านจะขมับเป็นหลุมนะคะ ทุกคน ถ้าใครขมับเป็นหลุมเนี่ย เราต้องตัดให้ให้ ให้ยาวนิดนึงค่ะ เพื่อแก้ปัญหาตรงขมับยุบนะคะ ถ้าเราไปตัดสั้นนะคะ ก็จะไม่ balance กัน ก็จะทำให้ไม่สวยนะคะ แต่ถ้าใครขมับเต็มนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดสั้นได้ค่ะ แล้วก็ดูสวยด้วยนะคะ ยกขึ้นเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เชื่อมกันในส่วนของด้านข้างด้านบนนะคะ ตรงไหนเราอยากได้สั้นนะคะ พี่ศรีก็จะวางหวีชิดศีรษะค่ะ ส่วนไหนที่พี่ศรีต้องการยาวนะคะ พี่ศรีก็จะเอนหวีมาหาตัวค่ะ ถ้าพี่ศรีจะตัดเชื่อมนะคะ พี่ศรีก็จะยกสูงหน่อยค่ะ ก็จะมีหลักอยู่แค่สามอย่างนี้นะคะ ในการใช้ปัตเตอร์เลียนค่ะ หลังจากเก็บขอบส่วนของด้านล่างเสร็จด้านข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็มาตัดส่วนของด้านหลังค่ะ ตัดสร้างความทุยนะคะ ด้านล่างพี่ศรีจะเอาสั้นหน่อยค่ะ ด้านล่างสั้นก็จะเห็นความทุยชัดนะคะ เพราะว่าผมด้านบนยังไม่ได้ยาวมากนะคะ ด้านล่างต้องการสั้นๆ พี่ศรีก็วางหวีแนบนะคะ สังเกตที่หวีค่ะ ส่วนด้านบนพี่ศรีต้องการทุยนะคะ พี่ศรีก็จะเอนหวีมาหาตัวช่างค่ะ พี่ศรีก็จะค่อยๆเก็บนะคะ เอาออกทีละเล็กทีละน้อยค่ะ ค่อยๆสร้างนะคะ ความทุยค่ะ หลังจากได้ความยาวส่วนของด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะยกเล็กน้อยค่ะ เพื่อเชื่อมความทุยนะคะ ใช้ฐานความยาวด้านบนเป็นเกณฑ์ค่ะ ความทุยของพี่ศรีจะอยู่ที่ประมาณกลางใบหูนะคะ เก็บขอบทั้งสามด้านค่ะ ยกตัดนะคะ เพื่อว่าให้เกิดการ layer ค่ะ ผมจะได้ไม่ทื่อนะคะ จะได้พิ้วๆค่ะ หลังจากขึ้นทรงส่วนของด้านหลังนะคะ สร้างความทุยเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นหลังทุยนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูให้ผมดูหนาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ สำหรับใครที่ผมขาวเยอะแล้วนะคะทุกคน ไม่อยากให้ผมขาวเป็นเหลืองๆนะคะ สามารถที่จะซื้อแชมพู yellow นะคะ แชมพู yellow ก็คือแชมพูสีม่วงนะคะ มาสระได้นะคะ ผมก็จะออกขาวนวลสวยนะคะ เพราะผมบางท่านบางทีขาวแต่ว่าขาวเหลืองๆนะคะ เก็บขอบส่วนของด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะมาเก็บขอบส่วนของด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ สำหรับคุณแม่นะคะ ด้านข้างข้างนี้นะคะ ทุกคนสังเกตเส้นผม อ่า โคน โคนไปทุกทิศทางนะคะ คุณแม่บอกว่านอนข้างนี้ค่ะ ผมก็เลยจะเป็น เป็นวงวง เพราะเรานอนทับนะคะ สระผมเสร็จไม่ได้เป่านะคะ นอนเลยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากให้ผมชี้ฟูนะคะ สระตอนเช้าได้ก็จะดีนะคะ แล้วก็เป่าพัดลมให้แห้งค่ะ ผมก็จะเข้าทรงนะคะ ไม่รีบแบนติดหนังศีรษะค่ะ แต่ถ้าสระตอนกลางคืนนะคะ ก่อนจะนอนมีเวลาก็เป่าผมหน่อยนิดนึงก็ดีค่ะ หลังจากเก็บขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนค่ะ สะบัดเล็กน้อยค่ะ เอาผมส่วนที่ชี้ๆออกไปนะคะ เก็บขอบทั้งสามด้านค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ เก็บขอบส่วนของด้านหน้าค่ะ พี่ศรีจะเอายาวหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าชอบเสยค่ะ ถ้ายาวอยู่ที่ประมาณคิ้วนี่คะจะเสยได้นะคะ แต่ถ้าสั้นกว่านั้นเขาจะหล่นเป็นหน้าม้าค่ะ หลังจากกำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มค่ะ ตัดเชื่อมนะคะ เพื่อหาความทุยในความยาวในส่วนของด้านบนค่ะ ตัดเชื่อมกับส่วนของด้านหลังที่เราตัดไว้ค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านบนค่ะ หลังจากเราได้ได้ความยาวส่วนของด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตัดเชื่อมส่วนของด้านข้างค่ะ เพื่อให้ เชื่อมกันนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ ทรงผมซอยสั้นหลังทุย ทรงผมผู้ใหญ่ค่ะ คุณแม่บอกว่าตัดสั้นๆค่ะ สบายนะคะ สระเสร็จก็เช็ดให้แห้งค่ะ แป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะคะ ผมไม่ค่อยฟูด้วยค่ะ เซ็ตง่ายดูแลง่ายนะคะ ทรงผมซอยสั้น ทรงผมผู้ใหญ่ค่ะ ตัดสั้นทำให้ผมเราดูหนาลดการชี้ฟูค่ะ หลังจากขึ้นทรงเสร็จทั้งศีรษะนะคะ พี่ศรีก็จะใช้กรรไกรฟันค่ะ เลเยอร์นะคะ เอาที่เป็นก้อนๆออกไปค่ะ เราก็จะตัดแต่งเฉพาะในส่วนที่เป็นก้อนนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเวลาเซ็ตทรงแล้วค่ะ
ตัดเสร็จแล้วจ้าทรงผมซอยสั้นนะคะ
ผมไม่ได้พลิ้วนะคะ
ตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะ